ผู้ชมครับมีคนไปเจอผีกระสือ
ฮะ
ลอยอยู่ในร้านอาหาร
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลอยกระทงอะ
ก็มันเป็นบรรยากาศช่วงแบบ
ลอยลอย
15 ค่ำเดือน 12 อะไรแบบนี้มันสว่างเห็นชัดอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อนึกว่าลอยลอยเหมือนกันกระสือก็ต้องลอยมา
แล้วกระสือเห็นชัดรอบนี้นะไม่ได้ว่ามาเป็นดวงไฟเลยเห็นเป็นกระสือเลยคุณผู้ชมฮะไปดูกันหน่อยนะครับเป็นกระสือไปบินอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
เดี๋ยวกระสือหรือโดรนบินได้เนี่ย
ก็นั่นเลยฮะเขาเอากระสือมาติดกับโดรน
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
เลยบิน
บินไส้เขียวเลย
แม่มาซะชัดเชียวนะ
คือที่คุณจำนุชถามว่าเกี่ยวอะไรกับลอยกระทงคือหลักๆเขาทำขึ้นมาเพื่อจะดึงดูดให้คนเนี่ยมาเที่ยวงานลอย
เออ อ๋
อ
กระทง
อ
นะฮะ
๋อ
ไอ้ที่ไอ้ที่เขียวๆนั้นมันน่าจะตับนะเขียวมันออกจะตับหน่อย
ในงาน อ๋อน้ำดีมันแบบนี้นะน้ำดีกระสือเนาะลงลึกแท้เนาะ
<laughs> อะไรอย่างนี้ เออ
คืองานนี้ชื่องานว่าแต่งผีมาลอยกระทงไงนะก็เลยต้องเอากระสือมาผูกกับโดรนแล้วก็บินนะบางคนไม่รู้มาในงานก็หลอนเหมือนกันนะอยู่ดูบินมานะ
อืม มันตรงกับวันฮาโลวีน
แล้วมันตรงกันด้วยใช่ใช่ใช่นะเพราะปีนี้เนี่ยฮาโลวีนมันตรงกับลอยกระทงนะก็ได้2งานมาร่วมกันเลยนะครับก็จัดที่ร้านไร่เชฟนะหมูกระทะเมืองพัทยาก็อยากจะเชิญชวนคนไปเที่ยวเขาก็เลยเนี่ยทำแบบนี้สร้างสีสันเนี่ยบินไปนี่บางคนก็แต่งมาแล้วนะเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
นะกินไปก็ ไม่รู้จะกลัวใครดีนะหันไปหันมาก็กลัวกันเองนะครับคุณสุขาวีวัฒนศิริกุลหรือคุณตั้มเจ้าของร้านนะก็บอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวที่พัทยาโอ้โหไม่ดีเลยนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ไม่ค่อยมีพนักงานส่วนมากก็กลับบ้านไปในช่วงลอยกระทงปีนี้ก็ตรงกับฮาโลวีนด้วยตัวเองก็อยากจะจัดงานแต่งผีมาลอยกระทงขึ้นเนี่ยก็เลยเอาโดรนมาบินเชิญชวนคนมาร่วม
ค่ะ อืม อันนี้แต่งผีแล้วป่ะ
อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เขาก็แต่งหล่ออยู่นะผมก็ทำไฮไลท์เนาะ
ไม่ใช่นะ อ๋อโอเคค่ะ
นะสักเรื่องได้ไหม
<laughs> ขอสักเรื่องไม่ยุ่งกับเขาสักเรื่อง
<laughs> ฟังเสียงเจ้าของร้านสักหน่อยฮะ
ค่ะ
ก็เราจะทำกิจกรรมให้ลูกค้าได้สนุกสนานกับกิจกรรมในวันนั้น คือหลังจากที่พบความเครียดมาในระยะเวลานานๆแล้วนี่ก็อยากให้มันเกิดกิจกรรมให้ผ่อนคลาย มีอะไรแปลกใหม่ ให้สำหรับลูกค้าได้เห็นกระสือก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งให้ลูกค้าได้เห็นถ่ายรูป อยากให้เกิดการพักผ่อน
นี่ยังไม่ถึงวันงานนะวันงานเนี่ยตัวคุณสุกาวีจะขึ้นบินเองเลย
ฮะ <laughs> ไม่ได้ถ้าเป็น
พูดเล่นพูดเล่นแซวเล่น
คุณสุภาวีต้องเป็นกระหังนะเออ
อ๋อ ได้กันเดี๋ยวเขาจะหนีบสากขึ้นบินเนาะ
ก็เข้าใจนะว่าไม่ได้ไม่ได้ก็ด้วยว่าเขาเป็นเจ้าของร้านดูดีๆ
เออ
อ๋อต้องเป็นกระหัง
ไม่ใช่เขามันผิดประเภท เออผู้ชายต้องเป็นกระหัง
ไปดูบรรยากาศลงไปนะ31 ตุลานี้ก็เพื่อให้บรรยากาศการท่องเที่ยวคลึกครื้นขึ้นไปหน่อยนะครับ
ค่ะ
ค่ะรวม2เทศกาลนะทั้งลอยกระทงทั้งฮาโลวีน